สัปดาห์นี้ฮะต้องบอกว่ามันมีตัวเลขที่เราต้องติดตามและ Key Takeaway ที่เราอยากจะบอกนักลงทุนสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวคุยกับพี่มิกก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงเรื่อง Outlook นะครับเชิญครับพี่มิกครับ
ครับคุณต้นครับแล้วก็ ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีปีใหม่กับแฟนๆรายการของเราทุกท่านนะครับก็หวังว่าที่ผ่านมาทุกท่านจะมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะครับก็คราวนี้เราก็เปิดฉากปี สองพันยี่สิบสาม เราก็มาดูตลาดกันต่อว่าตลาดในปีนี้จะเป็นเช่นไร นะครับซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเมนหลักของเราเราจะมีการเอ่อ present ในเรื่องของตัวมุมมองการลงทุนประจำปี สองพันยี่สิบสาม ของทางด้าน ttb Investment Strategist ของเรา นะครับแต่ใน ช่วงแรกเนี่ยเราใบ้ให้ก่อนเลยว่า ธีมหลักการลงทุนในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เนี่ยเรามองว่าสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยจะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับมาอย่างกระโดดโลดแล่นในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นี้ นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันในช่วงถัดไปได้เลยนะครับแต่สำหรับในสัปดาห์นี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเปิดฉากมาเนี่ยร้อนแรงกันตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าในวีคนี้ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนนี้เองไปจนถึงวันศุกร์เนี่ย ก็มีอีเวนต์อีกหลากหลายประการที่ทุกท่านต้องติดตาม นะครับซึ่งได้แก่ในเดี๋ยวในค่ำคืนนี้เนี่ยจะมีการประกาศตัวเลข ตำแหน่งงานเปิดใหม่ของสหรัฐ นะครับซึ่งถ้าเกิดออกมาแล้วมีการปรับตัวลงก็จะเป็นผลดีต่อตลาดรวมถึงตัว
อืม
เอฟ โอ เอ็ม ซี Minutes ที่จะออกมาในช่วงค่ำคืนนี้ด้วยนะครับซึ่งเราก็มองว่าตัว Minutes โดยรวมเนี่ยคิดว่าจะไม่ได้มีอะไรที่มันจะเข้มงวดไปมากนักก็คงจะเหมือน statement ที่เผยแพร่มาตอนหลังการประชุมเฟดในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็คงจะไม่ส่งผลต่อตลาดมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าพวกตัวเลขภาคการจ้างงานของสหรัฐในวันศุกร์นี้เนี่ยจะออกมาเป็นเช่นไรซึ่งก็จะมีในเรื่องของตัวเลขอัตราการว่างงานรวมถึงตัวเลข Non-Farm Payroll นะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยเราก็มองว่า ภาคแรงงานเนี่ยน่าจะมีการแผ่วเบาลงตามการที่เฟดได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาเยอะแล้วนะฮะซึ่งถ้าเกิดตัวเลขภาคแรงงานมันแผ่วตามที่เราคาดเนี่ยมันยิ่งเป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้ตลาดยังคงคิดว่าสุดท้ายเนี่ยเฟด
อืม
ใกล้ที่จะหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้แน่นอนนะครับ
ครับ
ส่วนประเด็นอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นตัวเลข ไอ เอส เอ็ม ของสหรัฐทั้งภาคการผลิตและก็ภาคการบริการรวมถึงตัวเลขเงินเฟ้อของทางฝั่งเยอรมนีและยุโรปซึ่งในช่วงค่ำคืนเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็นับว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยบวกตั้งแต่เปิดต้นปีแล้วที่เราเห็นว่าตัวเงินเฟ้อในฝั่งของเยอรมันเนี่ยมันปรับตัวลงมากกว่าที่ตลาดคาด
อืม
นะครับซึ่งจุดเนี้ยมันจะส่งผลให้ตลาดหุ้นฝั่งยุโรปเนี่ยมันน่าลงทุนแล้วหรือยังเดี๋ยวเรามีคำตอบให้กันในช่วงเอาลุกถัดไปเลยนะครับคุณต้น
อืม โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่มิกครับ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นนะครับ เปิดมาวันแรกเมื่อวานนี้เนอะพี่มิกเนาะ ตอนแรกออกมาแบบว่าก้าวกระโดดเลยทีเดียว เห็นตอนตลาดตอนต้นนะครับ บวกประมาณสักเปอร์เซ็นต์กว่าๆเลยทีเดียว แต่ท้ายสุดท้ายตลาดเนี่ยโดน โดนแรงเทขายเข้าไปก็เลยปิดลบลดลงนะครับ ก็หลักๆที่โดนก็เห็นจะมีหุ้น Tesla นะครับกับหุ้น Apple ที่ที่โดนกันไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับเราเห็นฟิวเจอร์แวบๆว่าตลาดน่าจะกลับมาปรับตัวบวกขึ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันวันนี้ครับ ข่าวแวบๆเห็นมีข่าวเรื่องของ เทสลาด้วย เพราะว่า Tesla เนี่ยมีข่าวว่ารถตกหน้าผา ยี่สิบห้า ชั้นนะครับ แต่ว่า ไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะครับถือว่ารถ Tesla เป็นรถที่ปลอดภัยมากๆ เห็นข่าวแวบๆนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นปัจจัยหนุนให้หุ้น Tesla เนี่ยเมื่อวานลงไป สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยวันนี้จะกลับมาบวกแรงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ก็เช่นเคยครับ พาทุกท่านมาหน้านี้นะครับ กองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นะครับ เราแนะนำว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยต้นปีเนี่ยเป็นจังหวะเป็น timing ที่น่าจะทยอยสะสมได้นะครับ ตอนต้องบอกว่าเดือนมกราเรายังคงหวังว่าจะมี January Effect ยังมี flow เข้าหุ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นกองทุนที่เราแนะนำครับจะเป็นเซตนี้นะครับสำหรับ Core Portfolio ครับ เรายังแนะนำ ttb Smart Port เช่นเคยนะครับ เหมาะกับการลงทุนเป็น Core Portfolio ครับ ttb Smart Port มีโมเดล ห้า แบบให้ทุกท่านเลือกตามระดับความเสี่ยงที่รับได้นะครับ ส่วน Satellite Port นะครับ เค ที Finance นะครับ ที บี เอส Shield ที บี Japan Active Equity อี เอส ยู เอส Tech ที บี ยู เอส Blue Chip One Euro อี คิว ที บี India Active Equity นะครับ ยังคงให้ทยอยสะสมได้เลยนะครับ ส่วนตัว ยู ซี ไอ ตัวตลาดหุ้นจีน A Share นะครับ ก็ให้ทยอยสะสมได้นะครับ แต่ว่ารอย่อสักนิดนึง อย่างวันนี้ก็ย่อแล้ว ถ้าเกิดใครอยากจะเข้าตัว A Share เนี่ย ก็อาจจะทยอยเข้าได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนในแง่ของตลาดตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับ ตัวของ ที บี จี เอฟ หรือ Global Bond นะครับ รวมทั้ง เค ที ซี เอส Bond ที บี อี เอส จี เอส Bond แล้วก็ ที บี จี Income เราแนะนำให้ทยอยสะสมได้ทั้งสิ้นนะครับ เหตุผลจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับพี่มิกเรื่องของ Outlook นะครับ เรามองว่า Bond Yield มีโอกาสปรับตัวลดลง เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีมีโอกาสก็สะสมได้นะครับ ส่วนเช่นเคยครับสำหรับ Satellite Port สำหรับการลงทุนระยะยาวครับ ยู อี วี นะครับ เรายังคงแนะนำให้ทยอยสะสมได้สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของรถ อี วี นะครับ ก็สะสมได้เลยสำหรับตัว ยู อี วี นะครับ ถัดมาครับ พักเงินนะครับ ก็เป็นตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับ ก็ เค เอฟ เอส Smart A นะครับ ส่วนทยอยขายทำกำไรช่วงนี้เราไม่มีนะ ก่อนหน้านี้เราให้ขายทำกำไรเกิดตัว เค ที Energy ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เค ที Energy เนี่ย เราก็มองว่าถ้าเกิดใครขายไม่ทันถือรอก่อนนะครับ ตัวที่ถือครองครับ มาดูตรงนี้เลยครับ ที บี เอส จี Core นะครับ T Premium Brand นะครับ วัน ยู จี จี ที เอส จี Green เอส บี ยู เอส เอ เอ ที เอส จี จี เทค เค ที Energy เค ที ASEAN และ อี เอส Indonesia นะครับเราหวังว่า sentiment การลงทุนปีนี้ถ้ากลับมาเนี่ยตัวที่ถือครองก็มีโอกาสที่จะกลับมาปรับตัวบวกได้นะครับเช่นเดียวกันกับสินทรัพย์ทางเลือกครับ ที เอ็ม บี พี ไอ พี เอฟ Principal iPropD ที เอ็ม บี Gold นะครับยังคงให้ถือครองทั้งสิ้นนะครับส่วนรอจังหวะลงทุนนะครับรอให้ย่อก่อนนะครับก็ตระกูลหุ้นจีนทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นตัว ยู ซี ไอ ที่บอกให้ทยอยสะสมเลยนะครับตัวแต่ตัวอื่นก็รอสักนิดนึง ที เอ็ม บี อี เอส China A ที เอ็ม บี คอฟ ที เอ็ม บี เอ จี แอล เอฟ ก็ให้รอจังหวะสักนิดหนึ่งนะครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ทีทีบี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น